จังหวัดสุราษฎร์ธานีมีความหลากหลายทางทรัพยากรตามธรรมชาติจำนวนมาก ซึ่งล้วนแล้วแต่เอื้อประโยชน์ทางด้านการท่องเที่ยว ส่งผลให้นักท่องเที่ยวเกิดความสนใจ และเดินทางมาเที่ยวเชิงสุขภาพที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีกันมากขึ้น
หนึ่งในการขับเคลื่อนมหานครเวชพฤกษาภูมิปัญญาเมืองคนดี ก็คือการส่งเสริมให้มีการใช้สมุนไพรและผลิตภัณฑ์สมุนไพร สิ่งเหล่านี้นะครับเราต้องมีการเชื่อมต่อในเชิงระบบภายใต้ชื่อที่เรียกว่าสุราษฎร์ธานี Wellness Center ระบบของการขับเคลื่อน Wellness นี้เราจะเจาะในหลาย ๆ กลุ่ม เช่น ในกลุ่มของร้านอาหาร ในกลุ่มของโรงแรม ในกลุ่มของสถานบริการทางการแพทย์แผนไทยเป็นต้น เหล่านี้นะครับได้มีการขับเคลื่อนในพื้นที่หลักนะครับ ก็คือในส่วนของอำเภอเขาสกและเขื่อนรัชประภา ณ ตอนนี้จะมีการขับเคลื่อนสร้างระบบที่จะเป็น Ecosystem ของระบบ Wellness ร่วมกันทั้งจังหวัด
จังหวัดสุราษฎร์ธานีได้มีการขับเคลื่อนให้ตำบลเขาพัง อำเภอบ้านตาขุน ซึ่งเป็นชุมชนในขุนเขาที่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์สัตว์ป่านานาชนิด ในผืนป่าของอุทยานแห่งชาติเขาสก โดยจะทำให้สถานที่แห่งนี้กลายเป็นจุดแลนด์มาร์คของบรรดานักท่องเที่ยวที่หลั่งไหลเดินทางเข้ามาอย่างไม่ขาดสายตลอดทั้งปี ภายใต้ชื่อโครงการเชี่ยวหลานเมืองสุขภาพดี วิถีถิ่นใต้
ค่ะถ้าจะเล่าเส้นทางการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพในภูมิปัญญาของที่นี่ค่ะเรามีในเรื่องของภูมิปัญญาจากของละเล่นพื้นบ้านจากคุณลุงผู้สูงอายุตาบอดนะคะชื่อคุณตาสำราญที่ผลิตลูกหวือทำเป็นอุปกรณ์ให้เด็กเล่นนะคะ เขามีการทำข้าวหลามปลายอกในกระบอกไม้ไผ่นะคะที่เกิดจากข้าวจากการทำไร่นะคะแล้วก็ปลาที่เป็นเศรษฐกิจของคนที่นี่นะคะซึ่งมันกำลังจะหายไปกับผู้สูงอายุนะคะ ที่นี่มีไข่เค็มนะคะแล้วก็เอาสมุนไพรนะคะมาประกอบปรับสูตรให้เกลือลดลงแล้วก็เหมาะกับสุขภาพแล้วก็เอาขมิ้นชันที่เป็น GI ของพื้นที่บ้านตาขุนนะคะมาให้เรียนรู้นะคะในกระบวนการทำ หมู่ 4 ค่ะณตอนนี้เราค้นพบรอยพระพุทธบาทเขาชิงชังนะคะก็จะมีในเรื่องของสมุนไพรที่มันกำลังจะหายไปในเส้นทางนั้น แล้วก็หมู่ 5 ก็จะมีวิสาหกิจเกษตรมากมายตั้งแต่ต้นน้ำผู้ปลูกพืชสมุนไพรนะคะแล้วก็มีการเรียนรู้ในเชิงเกษตรอินทรีย์ค่ะไม่ว่าจะเป็นการปลูกแปลงปลูกแล้วก็การนำไปใช้นะคะ อันนี้เป็นการร้อยเรียงเส้นทางของหมู่บ้านทั้งหมดในตำบลเขาพังค่ะ
เตรียมมาสร้างประสบการณ์ที่แตกต่างด้วยธรรมชาติที่โดดเด่นจึงเกิดเป็นอัตลักษณ์และเสน่ห์ต่อผู้มาเยือน